30 มิถุนายน 1908 กลางป่าลึกแห่งไซบีเรีย โลกได้เป็นพยานของการระเบิดปริศนา ที่รุนแรงกว่าระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมา 1,000 เท่า พยานที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร รายงานการพบเห็นดวงไฟสีน้ำเงินที่สว่างจ้าจนแสบตา พุ่งแหวกท้องฟ้า ตามมาด้วยคลื่นความร้อนที่รุนแรง จนเสื้อผ้าแทบจะลุกเป็นไฟ และเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว แรงระเบิดทำลายล้างป่าไปกว่า 80 ล้านต้น ในพื้นที่กว่า 2,000 ตารางกิโลเมตร และสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ตรวจจับได้ไกลถึงประเทศอังกฤษ เนื่องจากพื้นที่เกิดเหตุอยู่ห่างไกล และสภาวะทางการเมืองในรัสเซียทำให้ไม่มีใครสามารถเข้าไปสำรวจได้อย่างจริงจัง จนกระทั่ง 19 ปีต่อมา นักวิทยาศาสตร์ลีโอนิด คูลิกนำทีมสำรวจเข้าไปยังใจกลางของจุดระเบิด พวกเขาคาดหวังว่าจะได้พบกับหลุมอุกกาบาตขนาดมหึมา แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับน่าขนลุกและเป็นปริศนายิ่งกว่า ณ ใจกลางของหายนะกลับไม่มีหลุมอุกกาบาตเลยแม้แต่หลุมเดียว แล้วอะไรที่สามารถสร้างพลังทำลายล้างขนาดนี้ได้ โดยไม่ทิ้งร่องรอย บทสรุปและ 3 ทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุด รอคุณอยู่ที่ YouTube ที่เดียวเท่านั้น